สวัสดีครับคุณหญิง
สวัสดีจ้าเพียว
ไม่ทราบว่าคุณหญิงมาได้ยังไงครับเนี่ย
ก็พ่อแวนเป็นสสอยู่ที่นี่ไงจ๊ะ <laughs> ฉันก็เลยต้องวิ่งลอกขึ้นลงขึ้นลงอยู่ไงจ๊ะเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งแวนเขาบอกว่าหนูน้ำเนี่ยมาตรวจงานอยู่ที่นี่ ฉันก็เลยแวะมาหา
คือคุณป้าอยากจะชวนพวกเราไปทำบุญนะคะ แต่ว่าน้ำยังทำงานไม่เสร็จอะค่ะคุณป้าเอาไว้ครั้งหน้านะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะหนูน้ำ <laughs> หนูน้ำทำงานนี้จ้าและอีกอย่างหนึ่งช่วงเนี้ยป้าก็ตะเวนทำบุญต่ออายุเสริมดวงชะตาให้เจ้าแวนเขาทุกวันทุกวันหนูน้ำน่ะจะไปทำบุญกับป้าวันไหนก็ได้ใช่ไหมจ๊ะเนอะ
ค่ะ
ลืมไปได้ไงวันเนี้ยเรื่องของลูกจะมีใครรู้ดีเท่าแม่ เส้นผมบางภูเขามันเป็นอย่างนี้นี่เอง คุณหญิงครับงานของคุณน้ำเนี่ยยังไม่เสร็จแต่ของผมเนี่ยเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ถ้าคุณหญิงไม่รังเกียจ ให้ผมไปเป็นเพื่อนไหมครับ
โอ้ยจะไปรังเกียจอะไรนะจ๊ะฉันกลับดีใจซะด้วยซ้ำไปขอบใจมากนะจ๊ะ
ด้วยความยินดีเลยครับ วัดที่นี่สงบร่มรื่นดีนะครับ ที่จริงน่าจะชวนคุณแวนมาด้วย เพราะนอกจากคุณแวนจะได้ทำบุญแล้วคุณแวนก็อาจจะได้ปฏิบัติสมาธิด้วยนะครับ
แม่ชวนมาหลายรอบแล้วนะให้นั่งสมาธิที่บ้านก็เคย แต่เจ้าแวนเนี่ยนะ พอหลับตาได้2 นาทีสับประงกทุกทีเลย <laughs> แม่ขี้เกียจจะฝืนเขาแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ลองให้สวดมนต์ดูสิครับ อย่างน้อยก็น่าจะพอผ่อนหนักให้เป็นเบาได้บ้าง ของอย่างนี้นะครับ ใครไม่เชื่อแต่ผมเชื่อเต็มร้อยเลยล่ะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
เพียว พูดเหมือนใจแม่เลยแม่เองก็เชื่อนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีจริง ไม่อย่างนั้นเนี่ยเจ้าแหวนไม่รอดตายมาครั้งหนึ่งหรอกเพราะว่าถ้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพระท่านต้องคุ้มครองแต่ก็ต้องทำตัวให้ดีงามด้วยจริงไหมเพียว
จริงครับถูกต้องเลยครับ นอกจากคนเราจะต้องเป็นคนดีอยู่ในศีลแล้วเราก็ต้องหมั่นปฏิบัติธรรมด้วยกรรมเก่าจะได้เบาบาง
เพียวพูดเหมือนใจแม่เลยอ่ะ
ขอบคุณนะรำพาที่พูดกรอกหูผมทุกวันทุกวัน
แต่เจ้าแวนเนี่ย มันคงกำหนักจริงๆนะ ไม่งั้นคงจะหมดไปตั้งแต่ รอดตายแต่นี่
แต่เท่าที่ผมเห็นคุณวานก็ดูปกติดีนะครับ อาจจะไม่มีอะไรแล้วก็ได้มั้งครับ
ขอบใจนะ ขอบใจมากที่ปลอบใจแม่ แต่เท่าที่รู้เนี่ย เลือดออกก้านสมอง โอกาสรอดมันลิบหลีลิบหลี ไม่รู้ว่าแวนเนี่ยมันจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ แม่ได้แต่ภาวนา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแวน ให้อยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้
มีหน้าล่ะ คุณน้ำถึงได้บอกว่าเจ้าแวนเป็นรักครั้งสุดท้ายทอดทิ้งเขาไม่ได้ ก็เป็นเพราะว่าเจ้าแวนนั้นไม่หายขาดจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้นี่เอง
น่าสงสารไหมล่ะ
คุณน้ำถึงต้องเร่งแต่งงาน เพื่ออยู่ดูแลเจ้าแวน เพื่อตอบแทนความดีที่เจ้าแวนเคยมีให้
ที่หลังฉันเตือนอะไรก็หัดฟังมั่งสิ ฉันบอกแล้วว่าให้ปล่อยไปตามที่หนูน้ำตัดสินใจ อย่าไปค้นหาเหตุผลของมัน นายก็ไม่ฟัง แล้วทีนี้ไงล่ะ ก็มีแต่ทุกข์ใจมากกว่าเดิมอีก
แล้วทำไมคุณไม่ห้ามคุณน้ำล่ะฮะ ถ้าเจ้าแวนเนี่ยอยู่ได้สัก10 ปี20 ปีก็ยังพอว่านะ แต่นี่ถ้าคุณน้ำแต่งงานไปสัก3 วันแล้วกลายเป็นม่ายคุณจะทำยังไง
ก็ไม่ยังไง มันเป็นสิ่งที่หนูน้ำเลือกแล้ว ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง หนูน้ำลูกสาวฉันก็พร้อมที่จะรับมือกับมัน
ผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ ทำไมคุณน้ำต้องยอมเสียเปรียบขนาดนั้นน่ะ
ไม่แปลกหรอกที่นายจะไม่เข้าใจ คนที่คิดถึงแต่ผลประโยชน์ได้เปรียบเสียเปรียบอย่างนาย จะเข้าใจเหตุผลของคนที่ยึดถือน้ำใจและการเสียสละได้ยังไงล่ะ
นี่ถ้าตอนนั้น ผมไม่ทำให้คุณน้ำเสียใจจนต้องหนีไป คุณน้ำก็คงจะไม่ต้องเจอกับแวน หรือถ้าเจอกัน ก็คงไม่ผูกพันกันจะต้องยอมเสียสละตัวเองขนาดนี้
ไม่มีใครรู้อนาคตหรอกนะเพรียว ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ถูกผูกกันด้วยกรรม การตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีเดียว อาจจะก่อให้เกิดกรรมต่อเนื่องกันไปข้ามภพข้ามชาติเลยก็ได้ เรื่องที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ความผิดของนายหรือว่าใครทั้งนั้น อย่าโทษตัวเองเลยนะเพรียว
แต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว ว่าอนาคตของคุณน้ำจะน่าสงสารขนาดไหน แล้วแวนก็ควรจะต้องรู้ด้วย ว่าคุณน้ำเสียสละเพื่อเขา ถ้าเขาไม่เห็นแก่ตัวจนเกินไป เขาต้องปล่อยให้คุณน้ำเป็นอิสระไม่ใช่ผูกติดไว้กับตัวแบบนี้
นายคิดจะทำอะไร
ผมจะไปพูดกับแวนให้รู้เรื่อง
ฉันแนะนำว่าอย่าเลย
ผมขอไม่เชื่อคุณสักครั้งแล้วกันนะลังพา
นายเคยเชื่อฉันสักครั้งเหรอในเพลียว ดื้อด้านจริงๆเลย
รายการทรัพย์สินของพิสิทธิ์ที่เหลืออยู่เนี่ยก็มีอยู่เท่านี้แล้วจ้ะ หนูมีอะไรสงสัยก็ถามอาได้นะ ความจริงสมบัติของพิสิทธิ์ที่เหลืออยู่เนี่ยก็มีอยู่ไม่มาก หลักๆก็จะมีบ้านมีหุ้นของเซนซูย่า แต่ที่ทำตัวอู้ฟู่หรูหราอยู่ได้เนี่ยก็เพราะเงินปันผลทั้งนั้นแหละ
ผมไม่คิดเลยนะครับว่าคุณมณิดาเนี่ยเขาจะผลาญเงินพ่อไปได้ถึงขนาดนี้ครับ
ที่จริงไม่ใช่ยามนิดาคนเดียวหรอก พ่อเราก็ใช่เล่น เจ้าชู้มาก ถ้าคนไหนรักมากหน่อยก็ทุ่มไม่อั้น อย่างรายล่าสุดที่ชื่อเต็มตาเนี่ยก็ลงทุนเปิดบริษัทเครื่องสำอางให้เขาหมดเงินเป็นสิบสิบล้านไง
แล้วเรื่องคนที่มาเป็นแบ็คให้คุณมณิดากับนันเนี่ย อางามรู้ตัวหรือยังครับ
รู้แล้ว ชื่อมิสเตอร์คิม รวยจริงแต่ที่มาของเงินเนี่ยไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่ บอกตามตรงนะ งานเนี่ยอาหนักใจไม่ใช่เล่น ถ้าตกลงกันภายในครอบครัวได้เนี่ยก็คงจะดี
ถ้าต้องตกลงด้วยการยอมให้คุณมณิดาผลาญเงินพ่อผมต่อ ผมคงยอมไม่ได้หรอกครับ เขาทำร้ายผมกับแม่มาเยอะ ควรจะได้รับบทเรียนสักที
แต่ความรักมันไม่ใช่เงินเดือนนี่คะ สำหรับน้ำแล้วถ้าน้ำได้รักใคร น้ำก็อยากจะเห็นเขามีความสุข มากกว่าตัวเรามีความสุข แล้วเห็นเขาทุกข์
แล้วเราจะมีความสุขด้วยกันทั้งคู่ไม่ได้หรอครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ ก็สวรรค์นะสิคะ แต่ถ้าเขามีความสุข โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเรา เราก็ควรจะเห็นแก่ความสุขของเขาก่อนไม่ใช่เหรอคะ
คุณน้ำอย่ามาปฏิเสธพี่เลยค่ะว่าคุณน้ำไม่ได้รักเพรียว
ใช่ค่ะ น้ำรักพี่เพรียว พี่เพรียวเป็นรักครั้งแรกของน้ำ ที่น้ำจะไม่มีวันลืม
ใช่แล้วค่ะคุณน้ำ รักครั้งแรกสำคัญที่สุดเสมอ พี่เข้าใจค่ะคุณน้ำ
พี่เข้าใจค่ะคุณน้ำ แต่แวน จะเป็นรักครั้งสุดท้ายของน้ำ และน้ำ ก็จะไม่มีวันทิ้งแวนไปเด็ดขาดค่ะพี่พิมพ์
มันไม่ใช่ความรักแบบชายหญิงหรอกครับคุณน้ำ มันก็แค่ความรักแบบเพื่อนบวกความเห็นใจเท่านั้นเอง ผมลุงครับ ผมอยากจะขอบวช
เอ็งต้องกลับไปเป็นผู้ชายให้เต็มตัวซะก่อน